อ่า
ทีมที่ <coughs> แหมจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ทีมที่เซอร์ไพรส์ที่สุด <coughs> เซอร์ไพรส์เรื่องของผลการแข่งขันที่ผลงานที่ดีนะ ในสายตาของพี่ท็อปนี่
อืม
ทีมอะไรครับที่พี่ท็อปมองว่าโอ้โหทีมนี้มันสุดยอดจริงๆเลย
อ๋อนี่ถ้าตอบอาร์เซนอลก็ไม่แปลกอาร์เซนอลก็เลยไม่แปลกใช่ไหมจะไม่เอาอาร์เซนอลไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่แล้วแต่สิทธิ์พี่เลยสิทธิ์พี่เลยสิทธิ์พี่เลย
ไม่ไม่ ไม่เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเราตามอยู่แล้วไงเรารู้ว่าเออเขากำลังทำอะไรอย่างเงี้ยมันพอมันออกเขาเริ่มปูพื้นฐานมาตั้งแต่แรกพอผลออกมาแบบนี้ก็ไม่แปลกไง ใช่ไหมถ้าบอกเอาทีมเซอร์ไพรส์มันก็เลยไม่แปลก
อืม
แต่ทีมที่เซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์จริงๆนะในปีนี้นะในฤดูกาลนี้แต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นนิวคาสเซิล
อืม
เพราะว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าเขาไม่ได้ซื้อนักเตะระดับเกรด A อะไรมาเลยอ่ะเพียงแต่เอานักเตะที่
ครับ
ซื้อมาเป็นเกรด B หรือเกรด B บวกเนี่ยมาสมกับ นักเตะที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ทีมมันปังมาก คือ
อืม
เขาเห็นเอ็ดดี้ฮาวมันเก่งมากที่ ทำให้นักเตะใหม่มาถึงก็ปรับตัวเล่นได้เลยนักเตะเก่าเล่นเล่นดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยหลายๆคน
ครับ อืม
นักเตะเก่าที่มีอยู่ดีขึ้น
ฮะ
ดังนั้นก็ต้องบอกนิวคาสเซิลเป็นทีมเซอร์ไพรส์สำหรับพี่ อืม
ครับ อืม ส่วนผมเองก็ เซอร์ไพรส์ ก็ต้องเหมือนพี่นี่แหละ
อืม
แต่ว่าผมจริงๆอะผมจริงๆก็อาร์เซนอลผมก็ไม่ ผมก็จริงๆผมก็เซอร์ไพรส์เล็กๆนะอาร์เซนอลน่ะอาร์เซนอลก็
อ่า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 
เซอร์ไพรส์เล็กๆพี่แต่ว่าโอเคเขามีความ ใช้ว่าโชคดีแล้วกัน5เกมแรกเนี่ย
อืม
เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อย แข็งแกร่งนัก แล้วเหมือนเป็นการแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบโอเคเหมือนแบบอุ่นเครื่องมาก่อนแล้วแบบอุ้ยแล้วฟอร์ม
อ่าครับ
pre-season ก็ดีใช่ไหม
อืมอืม
แล้วพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เราคุยกันนะคือ
อืม
สิ่งที่พี่กังวลอ่ะที่มันหายไปหมดเลยเว้ย
อืมอืม
เออมันหายไปหมดเลยมันแบบมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีสิ่งที่พี่กังวลแล้วมันจะเกิดอ่ะมันไม่เกิดไงเพราะฉะนั้น
อืม
เอ้ยไอ้เรื่องแบบนี้แหละมันทำให้ อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมเพราะว่าผมกะว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะประมาณ3-4อะไรช่วงแรกแรกอะนะช่วงแรกที่แบบกะว่า 3-4
อืม ไม่ ไม่คิดว่าจะถึง 10กว่าเกมแบบนี้
ไป ไม่คิดว่าจะอยู่จ่าฝูงแล้วก็นำ5แต้มด้วยพี่ใครจะคิดอ่ะ
<laughs> อ่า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 
เออโอเคซิตี้ตกม้าตายเองในเกมล่าสุดแพ้คาบ้านอันนี้ก็เป็นเรื่องของซิตี้แต่ว่า
อืม
คืออาร์เซนอลเขาทำของเขาได้ไงคือ
อืม
โอเคแพ้หนึ่งนัดก็แหม เกมแบบนั้นมันก็เกิดขึ้นได้
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ก็ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ เซอร์ไพรส์ผมมากที่สุดแต่ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะพี่คือรู้ว่าอาร์เซนอลน่ะดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ดีดีอยู่แล้วแต่ว่าผมก็แค่แบบว่าเอ้ย แต่พี่พูดนิวคาสเซิลมาแล้วไงเอ้ยผมก็อ่ะ
อืม
จริงๆนิวคาสเซิลก็
<laughs>
ก็เซอร์ไพรส์แหละเออก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็
เออ
เห็นใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือว่านิวคาสเซิลนะครับอาร์เซนอลนี่คืออันดับหนึ่ง
อ่าก็ใกล้เคียงกันแหละ อืม
อันดับหนึ่งเลยนะฮะ14นัดมี37คะแนน นิวคาสเซิลเตะมากกว่าหน่อยนะครับ15นัดมี30แต้มตามหลังจ่าฝูงอยู่7คะแนนก็
อ่า
เอาประมาทไม่ได้เหมือนกันนะนิวคาสเซิลเพราะว่านัดอื่นๆที่เขาเสมอ6นัดก็จริงแต่เขาก็เล่นดีนะพี่นัดที่เขาเสมอ
ครับ อืม
ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นชนะได้นี่ก็โอ้โหบันเทิงเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ทีมที่เซอร์ไพรส์ แล้วทีมที่
ครับ
แบบโอ้โหไม่คิดมันจะแย่ขนาดนี้เลยพี่ทีมที่แบบโอ้โหไม่คาดคิดว่าผลงานจะแบบลงเหวขนาดนี้เลยอ่ะ พี่ท็อป
อืม
คิดว่าเป็นทีมอะไร
โอ้ถ้าพูดนี่จะโกรธป่ะเนี่ย
ก็พูดได้ไม่ใช่เป็นเรื่อง ผลงานมันฟ้องอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ค
เอือ
อไม่ใช่ไม่ดีเราบอกว่าไม่เราไม่ได้หมายความไม่ดีแต่ถ้าบอกว่าเซอร์ไพรส์คือเรื่องของผลงานก็ต้องเป็นลิเวอร์พูล
คือมันมีมาตรฐานของมันอยู่ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนที่ทีมมีมาตรฐานของมันอยู่
คือพี่ คาดหวังจากลิเวอร์พูลมากกว่านี้ไงแต่เข้าใจว่าเออมันเป็นเรื่องของปีที่แล้วเล่นเยอะ
อืม
ปีนี้ซื้อนักเตะมาเสริมน้อยแล้วก็นักเตะหลายคนเจ็บกรอบอะไรเงี้ย นักเตะหลายคนสำคัญออกไปและคนที่เข้ามาใหม่ยังปรับตัวไม่ได้
อืม
เราเข้าใจอ่ะแต่ว่ามัน ไม่คิดว่ามันจะหลุดอะไรขนาดนี้ไง ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าไม่มีทรงเดิมเลยจะต้องแบบ
อืม
เพราะว่าเราตะเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยใน3-4 ปีหลังสุดเนี่ยมาตรฐานดีมากไงเราจะรู้เลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมาเดี๋ยวก็เป็นเครื่องจักรอะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
ครับ
นวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวคู่แข่งก็แย่ไปเองอะไรเงี้ยแล้วก็กองหน้าก็จะคือการเข้าทำของลิเวอร์พูลมันเฉียบขาดอยู่แล้ว
อืม
มีวิธีเข้าทำที่หลากหลายอยู่แล้วทีนี้บอกว่า
ครับ
แต่ปีนี้มันแบบว่ามันไม่มีภาพแบบนั้นให้เห็นเลยแล้ว
อืม
ดาวรุกยังไม่พอเกมรับอีก มันก็เหนื่อยไปเยอะอะพวก อย่างที่เห็นอย่างฟานไดก็ drop ลงไป ตอนนี้ก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวมิดฟิลด์ที่เริ่มจะกลับมามันเริ่มจะช่วยได้เยอะแล้วไงมันทำให้ฟานไดอาจจะแบบ
ครับ
เออยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ ส่วนในมิดฟิลด์พวกกลางก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆไงตอนนี้มันเรื่องของการลดอายุนักเตะพี่ว่าลิเวอร์พูลอ่ะ อืม
อืมอืมอืม
แต่ถามว่าเออผิดหวังก็ผิดหวังเพราะมาตรฐานของลิเวอร์พูลกับซิตี้สูงไปแล้วแต่ซิตี้มันไม่ตกไงแต่ลิเวอร์พูลมันตกไง
ครับ
เออ
อืมเออเออ
อืม
ของผมก็จริงๆก็ลิเวอร์พูลนั่นแหละด้วยเห็นด้วยแต่ผมอยากจะ บิดไม่ให้ซ้ำกันไง
อืม
ก็ลิเวอร์พูลก็เพิ่มเติมของพี่ท็อปนิดหน่อยคือผมมาดูทุกลิเวอร์พูลทุกนัดอยู่แล้วไม่เคยพลาดนอกจากว่าเอ้ยติดภารกิจเดินทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่ไม่มีทีวีให้ดูอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าก็รู้
หลังปีที่แล้วที่ลุ้นแชมป์กันนะมีสองนัดมั้งที่ผมไม่ได้ดูลิเวอร์พูลทั้งฤดูกาล แต่ว่าปีนี้มันก็ drop ไปเยอะ drop ไปเยอะหลายๆอย่าง กองหลังเองก็ไม่ดี ไม่ดีเลย
อืม
ตัวอื่นๆนี่โหยิ่งแย่เลย <laughs> นะมิดฟิลด์นี่ฟาบินโญ่ก็ไม่ไหวฟาบินโญ่ก็
อ๋อใช่
drop อาจเป็นเรื่องของการล้ามาต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็พัก season ก็น้อย
อืม อืม
ก็หลายๆอย่าง แต่ว่า ก็ตอนนี้เหมือนเราก็มีเรื่องของดาร์วินด้วย คือเหมือนต้องปรับวิธีการเล่นให้เข้ากับดาร์วินไงแล้วดาร์วินดันไปโดนแบนอะไรเงี้ยแล้วไป
อืม อืม
มีตัวเจ็บอีกไงมันทำอะไรให้แบบโอ้โหมันอีลุงตุงนังอ่ะพี่คือแบบเอาอีเรื่องนี้เอามาเอาอีกเรื่องนี้มาอีกแล้วเอาอีกเรื่องเอามาอีกแล้วโอ้ย
เรื่อง
ไม่รู้จะรับมือทางไหนก่อน <laughs> เรื่องมันเยอะ
สารพัดเรื่องสารพัดเรื่องราวเออ
นะแต่ว่าก็หวังว่าจากกลับจากบอลโลก จะดูดีขึ้นนะในช่วง
ใช่
เขาจะมีลีกถ้ามีลีกครับเขาจะมีลีกครับก่อนใช่ไหมในช่วงก่อนคริสต์มาส
ใช่ใช่มีอีกเกมหนึ่งใช่ครับ
น่าจะมีช่วงนั้นจะมีเกมเจอซิตี้พอดี
อ่า
สบาย
อืม
นะจริงๆผมอยากพูดถึงเชลซีพี่ท็อป
ครับ
เชลซีเนี่ย ผมว่า ผิดหวังพอๆกับลิเวอร์พูลเลยนะ เชลซีก็ถึงแม้ว่าเดี๋ยวไม่ได้ดูดีเท่ากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วนะผลการเล่นก็ ผลงานก็แล้วแต่นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเชลซีปีนี้ยิ่งเล่นแล้วก็ดูเหมือนไม่ใช่เชลซี นะครับเพราะว่า มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเชลซีมันดูแบบเหมือนจับต้นชนปลายยังไม่ถูกอ่ะโอเคพอตเตอร์มาใหม่มาแทนทูเคิล
อ่า อืม
พอตเตอร์ยังไม่มี11ตัวแรกในใจไม่รู้พอตเตอร์กำลังทำอะไรอยู่หรือเขาคุยกับเสี่ยท็อตว่าเสี่ยท็อตผมขอลองทีมหน่อยนะผมขอลองทีมนะผมจะจัดแบบนี้นะผมจะจัดอย่างนี้ผมจะจัดอย่างนี้ผมจะ
อืม อืม <laughs> อ่าอ่าอ่า
drop ไคฮาแวร์ตนะผมจะทำอย่างนี้
อ่า อืม
ผมจะเปลี่ยนผมจะลองเล่นอย่างนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันหรือเปล่าว่ากับเสี่ยท็อตเนี่ยแล้วเขาก็ผลงานออกมาเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งแบบ ก็น่าเห็นใจ <laughs> น่าเห็นใจเชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมค่อนข้าง
อ่า
ผิดหวังเพราะว่าอันดับเขาก็น่าจะอยู่ดีกว่านี้นะสำหรับเชลซี นะฮะก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแหละสองทีมนี่แหละที่พูดถึงกัน
ครับ